สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตามช่องนะคะ วันนี้จะพามาชมธรรมชาติที่ เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ การมาชมธรรมชาติของเราไม่ได้ชมอย่างเดียวนะคะ เราก็จะมาดูสมุนไพรด้วย เรียกได้ว่าสมุนไพรเนี่ยมีแหล่งสวยงามมากมายนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณดีๆทั้งนั้น บางทีเราเปิดตำราเราไม่รู้ว่าสมุนไพรเนี่ย มันมีสรรพคุณอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาติดตามกันนะคะ โดยการเราจะ มาชมสมุนไพรที่หายากนะคะใน เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งกระบาลกระไบนะคะ ต้องไปดูนะคะว่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง แล้ววันนี้เราก็ได้มีอาจารย์นะคะจาก มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้พาเราเดินแล้วก็มีหมอแต่งไทยอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ลองไปดูนะคะว่าเราจะมีสมุนไพรอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณจุดผาอะไรพี่น้อย
ผาตะวันทอแสง
ผาตะวันทอแสงผาชมพูเขียวนะคะ ซึ่ง ธรรมชาติวันนี้ก็เป็นใจอย่างมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เราไปฟัง กันนะคะว่าวันนี้เราจะเจอสมุนไพรอะไรบ้างตามเราไปเลยนะคะ
ปลาไหลเผือก ใครอยากได้รากไหม
รากปลาไหล อย่าเลย
รากก็อย่างน้อยเท่าความสูงของต้น
โอ้
แสดงว่ามันจะไปถึงสูงกว่า ปลาไหลเผือก
คือเห็นต้นจะรู้รากเลยใช่ไหมคะ
เอียนดอน หยิกบัวทองเขาก็เรียก
ยิกบัวทอง
หยิกบัวทองเอียนดอน
ตรงกัดอารี
ตรงกัดอารีก็ใช่ แต่ตรงกัดอารีเนี่ยเดี๋ยวเขา จะ
อ๋อตรงกัดอะไร อันนี้สด อันนี้มีสับค่ะ
ค้อนหมาแดง
ค้อนหมาแดงอ๋อ
เผาลิ้นแรด
เนี่ยยอดมันก็กินได้อร่อย
โอ้ยชิมชิม อย่าเพิ่งเด็ดจ้าถ่ายรูป อย่าเพิ่งเด็ด อย่าเพิ่งเด็ดนะคะ
เผาลิ้นแรดท้องหมาแดง
นี่ต้น เร็ว
ทำไมมันอยู่ข้างนอกมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เด็ดใบดมดู อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปมันสวย
อันนี้อะไรคะ
อะไรคะ
เร็ว
ถ่ายรูปต้นนี้สวยถ่ายต่ำๆ
เร็วใช่ไหมคะ
บักเน่ง
มักเน่ง
มันต้นนี้มันไม่รู้มันเล็กๆไงบักเน่งในป่า
แล้วกลิ่นมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ แต่มันก็มีอยู่หน่อยๆมีกลิ่นอยู่หน่อยๆ
มี จะมีตอนแห้งเยอะค่ะ
ขายต้นนี้
เร็วค่ะอาจารย์
จะมีตอนแห้ง
คือเร็วใหญ่
ก็งาม
เร็วใหญ่ อันนี้ถามอะไร
นี่โอ้บอกยัง
เอ็นอ่อนเถาเอ็นอ่อน
ตัวนี้บอกยัง
เดี๋ยว ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
กำลังควายถึก
คล้ายๆ
ข้าวเย็นเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมอาจารย์ มีหนามนะมีหนามไหมอาจารย์
มีหนามคัดเขา
มาขูดมาขูดอุ้ยโทษโทษจัง มือเสียมอยู่ไหนมือเสียม
เสียม
ขอเสียมหน่อยค่ะ
ขออนุญาตขุดดูเลยนะคะ
มีหนามน่าจะคัดเขาไหมคะ
มีความสงสัย
โอ้โห มีรอยหมูป่ามันดุนกินโคนด้วยกินรากมัน
หน่อยฮะ
อาจารย์มีคนสนใจแล้วเสียมอยู่ไหน
เสียมแต่จะเป็น
เสียง ยัง
เราจะดูต้นนี้เอาเลยค่ะถ่ายได้เลย
ไหนอ่ะ เอา เอาเลย อันนี้
ทางนี้ถ่าย
เอาแต่รากใช่ไหมเอาแต่รากมัน อันนี้ดีหมี ดีหมีต้น
ต้นดีคือต้นนี้นะคะไม่ใช่ต้นในทีวีหรือเราดูยังไงอาจารย์ก้านอ๋อโอเคก้าน
อันนี้ดีหมีนะคะ
สังเกตนี่ก้านต้มเขา
มาดำสั้นไปหน่อยเนาะ
ต้นทางโน้นนะคะ ไม่ใช่ต้นนี้เดี๋ยวรออีกต้นหนึ่งด้านโน้น
แต่ว่าถ้าด้ามยาวกว่านี้ก็หนัก
ที่คนนี้กำลังจะพิสูจน์นะคะ
สรุปว่าขุดรากขาดไปแล้ว
ว่าต้นอะไร
กำลังควายถึก
อ๋อกำลังควายถึก
กันดูยังไงคะ
แต่ว่าที่มันได้มาแค่นี้เพราะมันขาด
ใช่
ไม่นั่นเนาะ
บางทีมันยาวงี้ มันจะโตขึ้นมันจะยาวคล้ายๆกับ
ที่วางไว้
กระเพียดน่ะ กระเพียดที่เมื่อวานเราเจอมันจะยาวแต่ไม่อ้วนนะจะยาวเลย
เมื่อวานที่เรา
แล้วก็ไม่อวบน้ำด้วยใช่ไหมคะไม่
โอ้ ย ไม่อวบน้ำ
ฉ่ำน้ำด้วย
กำลังควายถึกบำรุงกำลัง
บำรุงกำลังใช้ส่วนไหน
อุ้ยเดี๋ยวใช้กรรไกรอย่าใช้มีด
โอ้ใช้ส่วนไหน
ใช้รากมันฮะ
ใช้รากบำรุงกำลัง
รากที่ยาวๆเหรอคะอาจารย์
ใช่
กำลัง
กำลังควายถึก
ใครจะลองขุดอีกไหม
ตัดไปไหม
ขุดเดี๋ยว
กรรไกร
ผมควานหากรรไกรไม่เจอ
มันยาวมัน
กระเป๋าโดเรมอนอยู่นี่
ตรงไหน
อุ้ยโทษโทษ
ให้เขาเห็นใบสักใบ อ้าวเก็บ
นี่ค่ะ
กำลังควายถึก
มือเก็บลูก
นะคะ
เห็นไหม
ใช่ใครทำเฮอร์บิเลียมา
นี่ดีหมีนะคะทุก
ที่เป็นเถา
ไปทำเฮอร์บิเลียม
คน
สรุปอะไรคะอาจารย์
กำลังควายถึก
ใครทำเฮอร์บิเลียมครับ
สี เหลือง
ไหนเฮอร์เบเลียอันไหน
ใครมีครบกันแล้วยังสองต้นน่ะ
เราลองดูอันนี้
มันจะแห้งเหรอคะ
เดี๋ยวผมพาขึ้นมาเอา
ฮะ จริงเราไม่ได้กลับมาเอารถทางนี้ค่ะเราใช่เราไปอีกทางนึงเราต้องขุดไป
อันนี้
ก็ใช่ไง
อาจารย์ขุดอะไรนะคะ
แล้วอาจารย์จะพาขึ้นมาเอายังไง
จะเอาไอ้
อ๋อขับมาส่งที่
ขุดกว้าง
กำลังควายถึกอีกรอบ
ขุดกว้างๆขุดกว้างๆเลย
กำลังควายถึก
ตัวนี้นะครับ
ใช่เถามีหนามอ่ะ
อาจารย์ไม่บอกจะได้เอาถุงดำมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
ดีหมี
ให้จับน้อย
<laughs> อันนี้
ชอบบำรุงกำลัง
บำรุงกำลังโชว์สมบูรณ์หน่อยค่ะ
แต่จริงๆรากมันยาวกว่านี้นะ เพิ่นว่าเรา เชี่ยวชาญในการขุด <laughs> ก็เลยเหลือแค่นี้
เราจะเอารากไปใช่ไหมคะอาจารย์
เราใช้รากมันแบบเนี้ย
อ่ะไอ้ถุงดำ
เต่าเนาะเนี่ยที่มีดอกเนี่ย
เป็นตับเต่าน้อยใช่ไหม
ตับเต่าใหญ่
อ๋อตับเต่าใหญ่ อ๋อตับเต่าใหญ่
มันดูที่ลูกน้อยกับใหญ่
อาจารย์โชว์หน่อยค่ะ
ตับเต่ากับก้นครกอันเดียวกันไหมครับ
ใช่ครับก้นครก
อันเดียวกันค่ะ เตาลี่ ต้นครก
น้อยกับใหญ่แยกตรงไหนนะอาจารย์โฮ
ที่ลูก
ที่ลูก
เหมือนเร็ว
อันนี้ตับเต่าใหญ่เนาะ
เต่าใหญ่
เต่าใหญ่
ทีละต้น อ่ะเสร็จยัง อ่ะอาจารย์โฮต่อเลยต้นหนึ่ง
อันนี้มะกา
อะไรนะมะกา
มะกา
ใบมะกาที่เป็นยาระบาย
ต้นมันอยู่ตรงไหนครับ
นี่ไง
อ๋อต้นนี้
เอาถ่ายยังมะกา ก็ว่าอยู่มันน่าจะเอามาใส่ขยะใส่ถังขยะไหมนะ
กินเขาได้เลย ดมลองชิมไม่ใช่ลองอะไรนะขยี้แล้วดม
มะการะบาย
ยาระบายฮะ
ตรงนั้น
ไม่เปิดไป
เปิดค่ะ
มีดอกตะกี้ผมเผลอไปกด
อ๋อ
หมุนไปหมุนมาอยู่ตรงนี้แหละ70แล้วก็เรา
ใครบอก70ตรงเนี้ยต้อง300ป่าเนี้ย นี่เมื่อวานเราเห็นเถา หลานมัน
อันนี้
ปู่มัน
เหรอ
ต้นอะไร
หนอนตายอยาก
เน็ตหนูกระเพียด หนอนตายอยากใหญ่
นี่ปู่มันไง
ตระกูลไม่ใช่
เต้าบุ้ง
นี่ ตระกูลข้าวเย็น เป็นเถา
ตระกูลข้าวเย็นเสียงหน่อยนะ ต่างใบที่มันออกมันไม่ได้ออกเป็นดาวกระจายเหมือนน้อยใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันออกแบบ
นี่ใหญ่ใช่ไหมคะ
อันนี้ใหญ่ใบใหญ่ต้นใหญ่
ใหญ่นะคะ
เป้าใหญ่ครับ
เป้าก็เริ่มมันออกเป็นช่อกระจายช่อไม่ได้
เป้าใหญ่นี้จะเป็น สมุนไพรที่ ช่วยในเรื่องของ ผื่นคัน อันนี้ก็ใหญ่
ครับ เป้าใหญ่
อันนี้จะเป็นเป้าใหญ่นะคะ
ออกไปอย่างนี้ทำให้สวย
เราจะใช้ต้มอาบนะคะจะลดอาการผื่นคันได้
แหลมมากเลยอ่ะ
เร็วเหรอ
มะกาต้นนี้ใหญ่สวยมากมะกา
เขาไม่ให้เราไป
มะกา
มะกาสวยมาก
ไม่ใช่ล้ม
มะกาค่ะมะกาเหรอ
เราไปทางนี้ไม่ได้ไหมเนี่ย
มันโดนติด
คราวที่แล้วไปเส้นนี้
เจอดีหมีแล้วไหนดีหมี
ดีหมี
อ๋อนี่เอ็นอาร์ดูสวยเอ็นอาร์ออกดอก ค่ะเอ็นอาร์ทางนี้จะออกดอกก่อน เราเจออะไรไม่รู้
นี่ครับ
แต่สวยมาก
นี่ ที่ถามว่า
แครอท มะโก
คล้ายๆแครอท
โอ้โห
เอถือ
มาอย่าง
แซ่บปะ
กินได้เครือบักยางเครือบักยาง
กินได้เหรอคะ
ยางเกลือครับ มะยางเครือ
ฮะ
อาจารย์กินไปก่อนแล้ว
มาอะไรนะจ๊ะ
มะยางเครือ
เครือบักยาง
เครือบักยาง
อ๋อเครือบักยางที่เราเจอ
อุ้ยเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้
อย่าบอกเจ้าหน้าที่นะเดี๋ยวมันสูญพันธุ์
พี่มาดูกำลังควายถึก กำลังควายถึก
นี่ไงตาลูกวาวเชียว
เร็วเร็วมามึง
กำลังควายถึก ยาบำรุงกำลังอย่างดีเลย
พี่บำรุงกำลังใส่รากมัน
ถึงว่าเจ้าหน้าที่ไม่รู้จักเลยอยู่เยอะ
พออาจารย์พูดเขาตาลูกวาวแล้วก็เดินย้อนกลับมาเลยเมื่อกี้
ต้มกินเป็นบ่
หมาใต้กากซาก มะขามเครือ
ฮะ
นี่
แล้วสรรพคุณบอก
อันนี้อะไรนะคะ
รสฝาดสมานมะขามเครือ
มะขามเครือ
มันขึ้นต้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็เลื้อย
แล้วก็ ใช้ส่วนไหน
ใช้เถา
อันเมื่อวานไม่ใช่อะไรกัน
เมื่อวานไม่เปรี้ยวนะ
แต่เมื่อวานใบเล็กเนาะ
ใบเล็กไม่เปรี้ยว
ก็มะขามเครือเหมือนกัน
อ๋อใส่ถุงน้องเลยใส่ถุง
อันนู้นมันขึ้นเถาเลื้อยแล้ว
อันนี้สวยนะ
อันนี้ก็ไม่เปรี้ยว
กำลัง
ไมโครโฟน
มะขามเครือ
ไม่ใช่ไม่ จริงเปล่า
รากหญ้าคานะคะ
ดู
เราจะพิสูจน์นะคะว่ารากหญ้าคารสอะไร
ขับปัสสาวะ
ขับปัสสาวะเดี๋ยวดูรากนะคะเป็นรากที่แบบว่า ไม่มีสารเคมีนะคะสมบูรณ์มาก อาจารย์ให้ขุดที่บ้านก็มีนะคะอาจารย์
อันนั้น มันปนเปื้อน
มันปนเปื้อนใช่ไหมคะ
แต่เนี้ยไม่ปนเปื้อน
ไม่ปนเปื้อนสะอาดสะอ้าน
พี่เนี่ยได้หญ้าแล้วพี่ตระกูลหญ้าเอาไปปลูกไป
ตระกูลหญ้านะคะรากหญ้าค่ะ ขับปัสสาวะใครปัสสาวะขัดนะคะฉี่ไม่พุ่ง เวลาปลูกอ่ะเขาจะใช้แกลบปลูกใช่ไหมอาจารย์
ใช่เขาใช้แกลบแล้วก็ ดินมูลไส้เดือน รากอย่างเยอะเลย
หายากที่สุดเลยต้นยาคา
หญ้าคาที่บ้านมีใช่ไหมคะ
มันอยู่ที่สูงที่สุด
โอ้ยังไม่ถึงรากเลย
ยังไม่ถึงรากเลยเหรอ แสดงว่ารากมันยาว อันนี้จะเป็นมือขุดของเรานะคะเรากำลังลุ้นว่ารากหญ้าคาดูรากก่อน นี่ ของ
นี่คือ คำว่ารากหญ้าคา
ใครชิมเลยจะโทษกันไกลกันไกลกันไกล
รากหญ้าคาที่เราเข้าใจกันว่ารากหญ้าคารากคือตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่รากนะแต่เอาไปใช้ทำยา
เอาแต่จริงเราใช้ตัวนี้
เราใช้ตัวนี้
ใช้ตัวนี้
ลองขุดอันอื่นฮะ
เขาเรียกอะไรอะคะ
ไหลมัน
จะเป็นไหลไกลครับ
ไกล
ไหลยาก
ให้เขาชิม
เดี๋ยวล้างน้ำแล้วชิมตะกี้ใครบอกจืด
ล้างน้ำแล้วชิมหนู
ล้างใครบอก
อาจารย์บอกล้างน้ำด้วยเหรอผมชิมไปแล้ว
ต้องล้างเหรอคะอาจารย์
ถ้าไม่ล้างน้ำมันก็เค็มๆ อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราจะชิมนะคะว่าเป็นรสอะไรบอกนะคะทุกคนว่าเป็นรสอะไร
ตัด เคี้ยวให้เยอะเคี้ยวให้เยอะอย่าเคี้ยวนิดเดียวแล้วบอกว่าชิม
นี่คือห้องเรียนแพทย์แผนไทยของเราค่ะ จะเป็นรสอะไรอย่าให้ใครหลอกได้นะคะ ตำราเขียนไว้ว่ารสอะไรคะจืดใช่ไหม
ไม่ใช่ขม
ฮะ มีคนบอกว่าขมหนึ่งเสียงแล้ว
มีคนตอบถูกแล้ว
หวาน
หวาน
ใช่ไหมเย็น
หวานตรงไหนเนี่ย
หวานตรงไหนอ่ะ
มันเหมือนมันแก้วอ่ะ
ชิมไม่ใช่แท้นิดนึงชิมเขาต้องเคี้ยวแล้วดูด
หวาน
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 หวานหวานหวาน
หวานกับอะไร
เอาพี่กินผิดรากหรือเปล่าที่ว่าขมอ่ะ
เหมือนมันแก้วอ่ะ หวานมันเหรอ
หวานอะไรครับหวานอะไรครับ
หวานอะไรคะ
อาจารย์
อาจารย์เฉลยหวานอะไร
เครือไทยสงแก้ไข้นี่มียาง
ทีแรกมันหวานอยู่ผสมไปนานๆเนี่ย
หวานจังเหรอ
เดี๋ยวจะรู้ว่ามันขม
หวานจังเขาบอก
เขาบอกหวานจังถูกไหม
ครึ่งนึง
มันมีสรรพคุณตามรสที่เราชิม หวาน มันจืด เราใช้จืดขับปัสสาวะ
หวานเรียกเนื้อ
มันอะไร บำรุงเอ็นหวาน
เรียกเนื้อ
บำรุงกำลัง
เพราะนั้นมี
เราบอกขับปัสสาวะได้รสสุดท้ายเลย
มิน่าละยาไทยเนี่ยตัวเดียวบอกสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยเนาะอาจารย์เนาะ เดี๋ยวก็บอกว่าขับปัสสาวะโรครักษาเอ็นอีกอย่างเงี้ยค่ะ พออาจารย์มาฟังแล้วก็อ๋ออยู่เด้
แสดงว่าจริงๆสรรพคุณ
อันนี้
มะขามเครือ
หมาตายกากซากจะเลื้อยและจะเลื้อยและ
มะขามอะไรคะ
มะขามเครือ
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 อันนี้ จากป่าเดี๋ยวเราจะไป ยะคานะคะซึ่งจะเป็นบรรยากาศพาชมวิวชมอะไรไปด้วยนะคะทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนกับทุ่งหญ้าคา มีแอ่งน้ำเขาขุดให้สัตว์นะคะไว้ให้สัตว์ ไม้ค่ะ นี่
มีปลาไหมเนี่ย
ธรรมชาติที่หลากหลายอันนี้รากหญ้าคาถ้าขายได้ถ้าขุดไปขายก็ได้หลายแสนอยู่นะคะเนี่ย
ต้องเอามาปล่อยสักตัวสองตัว
รากหญ้าคาเขาขายกิโลแพง
แห้งเลยเหรอ
รากหญ้าคา นี่ดูนะคะ โอ้ รากหญ้าคา จริงจังนะคะปลูกรากหญ้าคาส่งจริงจังมากนะคะ
แต่คงไม่ทัน สัตว์ป่า
นี่คือบรรยากาศที่เราจะ
ถ้ามีปลาลงไปกวน
ออกจากป่า แล้วก็มีรากด้วย ซึ่งเป็นรากหญ้าคาแล้วก็ฝ่าไปนะคะ